เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆนะครับ เป็น Honda Accord สภาพสวยเลยนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่หารถสภาพดีๆ ไว้ใช้งานนะครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลยครับ คันนี้เป็น Accord โฉมไฟท้ายก้อนเดียวครับ ปี 95 เครื่อง VTEC ครับ เกียร์ธรรมดา รถใช้ 2 ระบบนะครับ ประหยัดตามยุคเลยนะครับ มีชุดแต่ง MUGEN กระจังหน้า MUGEN ครับ สเกิร์ตล่างรอบคัน ล้อซามูไรขอบ 17 ครับ ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะครับ ปั๊มแต่ง จานเบรกพรีลูดนะครับ ภายในหุ้ม เคฟร่า 6D ครับ งานสติ๊กเกอร์เนียนๆ มีเครื่องเสียง JVC มีซาวด์ครบชุดเลยครับ กุญแจรีโมท สัญญาณกันขโมย แอร์เย็นครับ ติดฟิล์มดำ ไฟหน้าโคมดำ เอกสารครบถ้วนครับ คันนี้พิกัดดูรถอยู่กระทุ่มแบนสมุทรสาครครับ ท่านใดหารถอยู่ก็ลองไปดูกันได้ครับ เบอร์โทรติดต่อเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ก็นัดหมายไปดูรถไปทดลองขับตัวจริงกันได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็รีวิวดูรถกันรอบๆครับ เป็น Accord ไฟท้ายก้อนเดียวครับ สีสันก็ตามรูปนี่เลยครับ เงางาม ภายในนะครับ หุ้ม เคฟร่า 6D ไว้นะครับ แผงหน้าปัดครับ แผงคอนโซล เป็นเบาะหนังนะครับ ขออภัยผมเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าสภาพดี นี่ครับ ภายในสวยครับ มีชุดเครื่องเสียงหุ้มเคฟล่าด้วยนะครับ สวยๆ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ